Tune Pocket dot com.
ครับผมคลิปส่งงานนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเตาหินลาวานะครับ สั่งเป็นขนาดไซส์ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตัวนี้ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เซนนะครับ จะพร้อมพร้อมพร้อมขาตั้งและก็ล้อด้วยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งหินหนึ่งกระสอบนะครับ ลูกค้าสั่งไปแบบตะแกรงเต็มนะครับ ตะแกรงบนเนี่ยครับ ตัวเตาก็เป็นสแตนเลสสองชั้นนะครับ บุบฉนวนใยหินรอบนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นถาดรองนะครับ สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ การใช้งานจริงนะครับ เราก็เนี่ยครับยกตะแกรงตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็เรียงหินนะครับ เทหินจากนี้ครับ หินนี้จะเป็นไซส์ สามถึงห้า เซนนะครับ เราก็เลือกถ้าครั้งแรกที่เรียงนะครับ เราก็เลือกก้อนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เรียงวางข้างล่างไปก่อนเลยครับ แล้วก็เอาก้อนเล็กแซมไปทุกทุกจุดเลยนะครับ ให้มีช่องว่างน้อยที่สุดเลยนะครับ เพื่อความเสมอของความร้อนทั่วทั้งเตานะครับ พอเราเรียงหินเสร็จแล้วเราก็ต่อวาล์วเข้าถังแก๊สเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดวาล์วเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นวาล์ว main นะครับ เปิดวาล์ว main ตัวนี้แก๊สจะจ่ายรอทุกจุดเลยนะครับ แล้วเราก็เนี่ยครับเปิดท่อแรกก่อนเลยครับ ก็แหย่ไฟเข้าไป เราไม่เวลาเราเรียงหินแล้วเราจะจุดจากข้างบนไม่ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มองจากช่องตรงนี้ก็เห็นเหมือนกันนะครับ ก็แหย่เข้าไป แล้วก็เปิดเลยนะครับ วิธีการปรับไฟนะครับ อย่างในกรณีที่ถ้าเนี่ยครับเนี่ยผมเปิด เนี่ยถ้าไฟแดงอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เตาดำเป็นเขม่านะครับ ให้เราหมุนจานปรับอากาศตัวนี้โดยการคลายทวนเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ยครับแล้วดูสีของเปลวไฟนะครับ ให้เป็นสีฟ้าปลายส้มนิดๆนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าติดไม่เต็มทุกรูนะครับ อากาศมากเกินไปอย่างเงี้ยครับทำให้เหม็นกลิ่นแก๊สแล้วก็ความร้อนไม่ทั่วด้วยนะครับ ให้เราหมุนจานปรับอากาศตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วเหมือนเดิมนะครับ ดูสีเปลวไฟให้เป็นสีฟ้าปลายส้มนิดๆตั้งไฟทั้งสองท่อให้เท่ากันนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ หินจะให้ความร้อนเต็มที่ หลังจากนั้นเราจะเนี่ยครับหรี่ที่วาล์วเมนตัวนี้ตัวเดียว เพื่อ ลดและรักษาอุณหภูมินะครับ ตามที่เราใช้งานจริงได้เลยครับ เนี่ยครับ ทั้งสองท่อจะเบาลงพร้อมๆกัน เลิกใช้งานก็ปิดไปเลยครับ โอเคครับผมพร้อมจะส่งครับ